อิงฟ้าพยากรณ์สวัสดีค่ะ คลิปนี้ นำเรื่อง เส้นสมรสมาฝาก เพราะว่าสังเกตดูว่าทุกๆคนจะสนใจเส้นนี้เป็นพิเศษนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ลองไปชมกันเลยค่ะ เส้นสมรสที่ดี จะต้องเป็นลักษณะที่ คมชัดลึกสวยเด่น ปราศจากเครื่องหมาย ทุกลายๆทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นเกาะเป็นโซ่ หรือกากบาทนะคะ หากผู้ใดมีเส้นสมรสเด่นชัดดังกล่าว ทั้งสองมือเลยทั้งซ้ายและขวานะคะ ก็แสดงว่าท่านจะประสบความสุขในชีวิตคู่ ในชีวิตรักนะคะ เส้นสมรสจะอยู่ในช่วงระหว่างโคนนิ้วก้อยนี่นะคะ โคนนิ้วก้อยกับเส้นจิตตรงข้างนะคะ ข้างด้านข้างนะคะ แล้วก็มี มาอีก ต่อไปเลยนะคะ ว่ากันต่อไปเลยก็ อันนี้ มาดูเส้น คนเจ้าชู้มีแฟนเยอะเป็นลักษณะแบบไหน เป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือว่ามีเส้นซ้อนกันอยู่หลายเส้น เส้นสมรสเยอะเลยตรงนี้หลายๆเส้นเลยนะคะ มีทั้งสั้นบ้างยาวบ้างไม่เท่ากัน แต่ว่าเส้นเหล่านั้นเนี่ยต้อง คมนะคะ คมชัดลึกเด่นชัด ก็แสดงว่าคนคนนี้มีความอ่อนไหวในเรื่องการคบค้าสมาคมกับเพื่อนต่างเพศ มีโอกาสจะได้พบเพื่อนต่างเพศตั้งแต่อายุยังน้อย แล้วก็ มีคนมาชอบเยอะ เราไปชอบเขาด้วยอะไรด้วย มีมา ไม่ขาดสายเลยค่ะ เป็นคนแฟนเยอะ คบเพื่อนต่างเพศเยอะ แต่ก็ทุกคนที่เข้ามาก็เข้ามาแล้วก็ผ่านไปนะคะ โอกาสที่จะได้แต่งงานกันเป็นสามีภรรยากันจริงๆอ่ะ ก็นู่นนะคะ อายุ เป็นวัยกลางคนไปแล้วนะคะ ก็คือว่าเนื่องจาก เราเป็นคนช่างเลือกมาก หาคนถูกใจ ยาก หาคนถูกใจลำบาก กว่าจะได้แต่งงานก็ อายุ 30 ขึ้นไปแล้วอะค่ะ วัยกลางคนแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าเป็นเส้นคนโสดล่ะ เมื่อกี้เป็นเส้นคนเยอะแล้ว ต่อไปเป็นเส้นคนโสด เส้นคนโสดเป็นลักษณะยังไงเหรอ เส้นคนโสดเป็นลักษณะว่า จะมีเส้นที่พุ่งไป เส้นสมรสที่พุ่งไปยังเนินพุธนะคะ ก็ดี หรือ จะเป็น พุ่งไปยังเนิน อาทิตย์ แบบนี้นะคะ จะเส้นพุธก็ได้ จะเนินพุธก็ได้ จะตรงนี้ก็ได้ หรือ ไม่ก็จะเป็นตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ต้องขึ้นมาอย่างลักษณะแบบนี้ ก็คือแสดงว่าจะได้ครองตัวเป็นโสด โอกาสที่จะได้แต่งงานหายากนะคะ เส้นคนโสด จะประมาณนี้เลยค่ะ แล้ว ถ้าเป็นเส้น คนที่หย่าร้าง เส้นหย่าร้างมีเกณฑ์หย่าร้างเยอะ เส้นจะเป็นลักษณะแบบไหน เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ คือ เส้นสมรสโค้งมาตัดกับเส้น ใจตรงนี้นะคะ ก็คือว่าจะมีการพลัดพรากจากคู่ครอง อาจจะเกิดจากการหย่าร้าง เป็นม่าย หากไม่ถึงกับหย่าร้างกับคู่ครอง ก็จะต้องอาจจะต้องมีการได้รับ บาดเจ็บเจ็บไข้ได้ป่วยประมาณนี้นะคะ เส้นเมื่อกี้หดหู่มาก มาดูเส้นโชคดีโชคคนที่ได้คู่ครองที่ร่ำรวยดีกว่าว่าเป็นยังไง อันนี้จะต้องประกอบไปด้วยเส้นอาทิตย์ด้วยนะคะ ต้องคนที่มีเส้นอาทิตย์ขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็มีเส้นสมรส พุ่งไปแตะอย่างเส้นอาทิตย์ แบบนี้นะคะ แสดงว่าจะเป็นผู้ที่โชคดี ได้คู่ครองที่ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง เหมือนตกอยู่บนกองเงินกองทองโดยไม่รู้ตัว ประมาณนี้เลย และเส้นได้คู่ครองที่ร่ำรวยมีอีกเส้นหนึ่งนะคะ แบบนี้ ก็คือ มีพุ่งขึ้นไปยังเนินอาทิตย์ แต่ต้องไปจนสุดเลยนะคะ ท่านก็คือว่ามีเส้นจากเส้นสมรสแล้วแยกออกพุ่งไปยังเนินอาทิตย์ แบบนี้เลย จะได้คู่ครองที่ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง เป็นคนมีเกียรติยศ มีตำแหน่ง มีศักดิ์ศรีในสังคม ทำให้ชีวิตคู่มีความสุขสมบูรณ์ มีไหมเอ่ย ใครมีเส้นแบบนี้ไหมคะ แล้วก็เส้นสมรสยังมีอีกมากมายเลยค่ะ ตรงกับใครบ้างเอ่ย แล้วก็มีเส้นไม้ขันหมาก เส้นไม้ขันหมากเป็นยังไง ก็คือว่าเส้นสมรส แล้วก็ถูกตัดด้วย มีเส้นตัดตรงเนินพุธนะคะ ก็คือเส้นสมรสถูกตัดบนเนินพุธ แสดงว่าผู้นั้นจะมีอุปสรรคในเรื่องการแต่งงาน เนื่องจากผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยโอกาสไม่ขันหมากเลยสูง ต่อไป เป็นเส้นสมรสที่เป็นปากซ่อมแบบนี้นะคะ ใครมีลักษณะเส้นสมรสแบบนี้ แสดงว่าจะมีการแยกจากคู่ครอง ในช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิตนะคะ ก็คือว่าแยกเพราะความจำเป็น เกี่ยวกับเรื่องการงานการเรียนไปทำงานยังต่างประเทศต้องไปศึกษาดูงานหรือว่า คนรักคู่ครองต้องไปเรียนต่ออย่างต่างประเทศต่างแดน ซึ่งต้องใช้เวลากันเป็นเดือนเป็นปีๆแบบนี้ค่ะ แต่เราไม่ได้เลิกกันไม่ได้หย่าร้างกันไม่ได้เลิกอะไรนะคะ อันนี้คือเป็นเส้นที่แบบ ต้อง แยกจากคู่ครองไประยะหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าเป็นเส้น ต่อไปเป็นเส้นลักษณะแบบนี้ เส้นสมรส มีเส้นสมรสแล้วก็มีเส้น ที่แล่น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  ไปขนานกับเส้นสมรสแบบนี้ เส้นสั้นๆแล่นๆไปกับเส้นสมรสประมาณนี้ แสดงว่า จะมีโอกาสนอกใจคู่ครอง ใครมีมั้งคะ เส้นนี้เป็นเส้นนอกใจ อยู่ในมือเราเราก็จะไปนอกใจแฟนเราอยู่ในมือแฟนเราแฟนเราก็มีเกณฑ์ที่จะนอกใจเราแบบนี้นะคะ แล้วก็ มีอีกนะคะเราจะอยู่กับเส้นสมรสเนี่ยค่ะ คลิปนี้ทั้งคลิปเลยนะคะ เราจะไม่ไปไหนค่ะเราจะอยู่กับเส้นสมรสนี้ เป็น เส้นนี้จะเป็นลักษณะแบบว่า เป็นเส้นทะเลาะวิวาท ใครที่มีเส้นสมรสที่เป็นลักษณะ ก็คือว่า เส้นสมรส นะคะแล้วก็มี เส้นจากเนินอังคารต่ำ พุ่งขึ้นไปตัดเส้นสมรสแบบนี้ นะคะ แสดงว่าจะมีการปัญหาครอบครัว จะมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวอันเนื่องมาจาก มือที่3บุคคลที่3เข้ามายุ่งสร้างปัญหาให้กับ ชีวิตรักชีวิตครอบครัวชีวิตสมรส จะมีการทะเลาะวิวาทกันนะคะอาจจะถึงขั้นตบตีทำร้ายร่างกายกันเลย บ้านไหน หรือคู่ไหนเพื่อนเราหรือว่าอะไรที่แบบมีการทะเลาะกันบ่อยๆ มีการตบตีชอบใช้กำลังกันลองไปแอบดูมือเขานะคะว่าเขามีเส้นแบบนี้ไหม มีอีกอย่างหนึ่งนะคะคือเส้นสมรสที่ ไปอยู่บนเนินอาทิตย์เหมือนกัน แต่ไม่ได้ รวย ไม่ได้ได้ แต่ไม่ได้ได้ คู่ครองรวย เหมือนกับเส้นที่โค้งไปจนแตะ เนินอาทิตย์ แล้วก็หรือโค้งไปจนแตะเนินพุธแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่เหมือนเส้นที่ได้คู่ครองรวยที่มีเส้นอาทิตย์แบบนี้ แล้วก็เส้นชีวิตเส้นสมรสไปแตะเส้นอาทิตย์แบบนี้นะคะ อันนี้คือได้คู่ครองรวย ได้คู่ครองที่ เป็นเศรษฐีนะคะ เหมือนเราตกถังข้าวสารนะคะ แล้วแต่เส้นสมรสเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ไม่ขึ้นไปแตะยังเนินอาทิตย์ ไปขึ้นไปแตะบนโคนนิ้วนางแบบนี้นะคะ กระดกขึ้นไปเพียงแค่เล็กน้อย ยังเนินอาทิตย์แบบนี้ แสดงว่าผู้นั้นมีโอกาสที่จะได้แต่งงานยาก จะแต่งงานก็ยาก มีอุปสรรคปัญหา หรือ จะได้ เป็นเส้นอาทิตย์ที่ แต่งงานยาก เนื่องจากความเย่อหยิ่งถือตัว รักเกียรติไม่ค่อยยอม รักเกียรติรักศักดิ์ศรีไม่ค่อย ไม่ยอมก้มหัว ให้กับใครนะคะ เส้นนี้เลยนะคะ มีสิทธิ์ ขึ้นคานได้เส้นนี้นะคะ เยอะแยะเลยเพื่อนๆจะตามไม่ทันหรือเปล่าเอ่ย ผู้ชมก็ มันต้องตรงกับใครบ้างนะคะเนี่ยค่ะผู้ชมที่ชมคลิปนี้นะคะ เอาเป็นเส้นสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นเส้นที่ซ้อนกันหลายๆเส้น แต่ละเส้นเด่นชัดเท่าๆกัน ไม่ว่าจะสั้นบ้างยาวบ้าง แต่ละเส้นเด่นชัดเหมือนกัน แต่จะมีอยู่เส้นหนึ่งที่ ปลายโค้งมายังเส้นใจนิดหน่อย ตรงนี้นะคะ แสดงว่าเป็นคนช่างเลือก แต่งงานยากเพราะเลือกมากนะคะ หากจะต้องแต่งก็เลยก็อายุประมาณ30ปีไปแล้วแบบนี้นะคะ เส้นสมรสยังมีอีกเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้า เดี๋ยวอิงฟ้าพยากรณ์จะรวบรวมจัดมา จัดมาให้กับผู้ชมอีกนะคะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้ากันนะคะ ฝากติดตามอิงฟ้าพยากรณ์ด้วยนะคะ หาอะไรดีๆมานำเสนอให้ท่านผู้ชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ